นี้ใครที่ชอบความที่แบบว่ามี texture มีลูกเล่นนะคะคุณแม่จ๋าขออนุญาตแนะนำตัวสีดำ ตัวรหัสนี้เลย เมื่อกี้จะเป็นงานแบบว่าเอวเรียบๆนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นงานตัวกางเกงนะคะลูกค้าจ๋าทรงบอยหรือว่าทรงกระบอกของเราอีกหนึ่งรุ่น จะมีนะคะลูกค้าจ๋ากระดุมเย็บติดเข้าไปกับเนื้อผ้า และน้องจะมี3ซิปนะคะ แต่ไม่มีซิปนะ เดี๋ยวลูกค้าได้ไปของลูกค้าได้ของไปแล้ว เอ้ยทำไมไม่มีซิปล่ะแม่คะไม่ได้แจ้งนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่น้องแจ้งนะน้องแจ้งละเอียดนะคะรายละเอียดนะคะลูกค้าจ๋าไซส์และก็ราคานะคะลูกค้าจ๋าครบถ้วนนะแม่นะ ตัวนี้จะมีไซส์เดียวเป็นงาน free size ค่ะคุณพี่จ๋าบางคนใครเจอแบบว่าเฮ้ย free size นะคะลูกค้าจ๋าแบบว่าพอเวลาเรานะคะได้ไปแล้วนะคะแม่ใส่แล้วมันไม่ได้ใส่แล้วมันตันใส่แล้วมันแน่นเกินไปนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เลยเอวได้ถึง 56 ค่ะคุณพี่ร้านเรานะคะลูกค้าจ๋าไซส์ใหญ่จริงไม่มโนค่ะคุณพี่เอวเริ่มต้นน้องขอคนเอว38 ขึ้นไป จนถึงนะคะลูกค้าขานี้เลยค่ะคุณแม่จนถึง 56 ค่ะคุณพี่ 38 ขึ้นไปจนถึง 56 นะคะลูกค้าจ๋าสะโพก66 เลย ความยาวน้องอยู่ที่ 40 นิ้วนะคะ รอบวงขาของเรา 35 นิ้วสาวๆท่านไหนที่สนใจนะคะลูกค้าขาตัวนี้ให้พิมพ์รหัสคือ
กอไก่650ดำ
กอไก่ 650 ดำค่ะคุณพี่จ๋ากอไก่ 650 ดำวันนี้ค่ะคุณพี่จะไปสมัครงานสมัครนะคะลูกค้าค่ะเรียนก็ยังได้เลยค่ะคุณพี่ หรือว่าพี่สาวนะคะลูกค้าจ๋าจะไปนะคะคุณแม่ประชุมที่ต่างจังหวัดก็ยังได้ รุ่นนี้นะคะพิมพ์รหัสกอไก่ 650 ดำจ้ะมีนะคะ สีดำสีขาวสีแดงสีทหารค่ะสีนะคะอ่อนเป็นน้ำตาลทองค่ะคุณพี่จ๋าสีเนี้ยทรงสวยมากๆและก็คือสีสวยมากๆเลยพอเวลาสาวผิวสองสีใส่ได้ไหมใส่ได้นะแล้วก็นะคะดูผ่องด้วยล่ะค่ะคุณแม่ สีนูดค่ะแล้วก็สีชาเขียวนะคะลูกค้าค่ะเป็นสีมาใหม่เลยนะ สีชาเขียวของเราเนี่ยอยากจะแนะนำเลย สีนี้สีชาเขียวสวยมากค่ะคุณแม่จ๋าใครที่บอกว่าสาวกกางเกงขายาวเนาะแม่เนาะตัวนี้เลยอยากจะแนะนำวิขออภัยค่ะหลอดนะคะ เห็นหน้ากล้องนี่เลยค่ะคุณแม่อยากจะแนะนำเนาะเป็นสีชาเขียวที่นะคะลูกค้าขานี้เลยมาใหม่ล่าสุดเลย สาวผิวสองสีก็ใส่ได้ อย่างพลอยเนี่ยสูง167โอ้ my god เบาๆเลยค่ะคุณแม่จ๋าสวยนะคะไม่เบาและอะไรเบาล่ะแม่ สวยไม่เบาเลยค่ะคุณพี่ ลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ทันนะคะ สามารถกดหน้าจอกอย้อนหลัง F ได้ตั้งแต่รุ่นแรกกันได้เลย เรานะประทับใจนะคะลูกค้าขาสีไหนเราเอาสีนั้นค่ะคุณแม่ เราเลือกได้เลย เราเกิดมาทั้งทีเราต้องได้เลือกค่ะคุณแม่จ๋าเนาะโอเคค่ะขออนุญาตทวนสีเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันตัวที่รุ่นต่อไปตระกูล X กันตระกูล X ของเราจะมีถึง3ไซส์เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะ มีสีดำค่ะสีขาวสีแดงสีนะคะทหารค่ะสีอ่อนแล้วก็สีนุชจ้า